สวัสดีครับ ผมถาจอห์นสัน และนี่คือออกกำลังกาย 30 วัน อยากทำท่าแต่ไม่เป็นอ๋อตะคริวกินอ๋อ ตะคริวกินโอ้ย ฮัลโหลครับเพื่อนๆ จริงๆอะที่คลิปนี้ผมทำขึ้นมา ผมอยากจะให้ทุกคนนะดูแลตัวเองไปด้วยกันครับ คือในยุคนี้มันมีแอปพลิเคชันแล้วเว้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะออกกำลังกายเองที่บ้านได้แล้วนะครับ คลิปนี้ทุกคนนะสามารถดูได้เลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนหรือว่าคนผอมนะครับ เพราะว่าผมเคยอยู่ทั้งจุดที่ผอมที่สุด แล้วก็จุดที่อ้วนที่สุดมาก่อนนะครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าการที่เราจะมาดูแลตัวเองเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริง ๆ หรือยัดเข้ใช้คำว่าหรือด้วยมึงคนที่ไหนเนี่ยยุคไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอแนะนำตัวละครเพิ่มอีก2ตัวนะครับ คนแรกนะครับเพื่อนๆ ชื่อว่าไอ้ถาสุดผอมนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นเพย์บอยพอสมควรนะเพื่อนๆนะ ควงสาวไม่ซ้ำหน้าเลยเว้ยนี่
สวัสดีเราชื่อถาจอห์นสันเอง
โอ้ยถ้าเสียงมันจะขนาดนี้มึงแดกสเต็ปซิลไหม ต่อมาเป็นคนที่2นะครับ ผมตั้งชื่อว่าไอ้ถาสุดอ้วนนะครับ สวัสดีเราถาแสนอ้วน อ้วนไหมอ้วนมากๆอ้วนลงพุงเลยทีเดียวเชียว โอ้ย เพื่อนๆผมเหนื่อยว่ะ คือผมจะบอกว่าคือในอดีตนะผมเคยผอมสุดๆมาก่อนเพื่อนๆ
ใช่แล้วผอมมากๆดูดิ เล่นสเก็ตตัวกำลังจะลอยไปกับสเก็ตแล้วเนี่ย
จริงครับ คือไอ้ผอมนะคือมันผอมจริงๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะหนักประมาณ 55 โล สูง 175 ไอ้เหี้ยมันจะเป็นไปได้ไอ้ใส่กูดูกระดูกเดินได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าแม่งไม่เท่แม่งไม่ smart เลยว่ะ เราเริ่มดูหนังมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยอยากจะหุ่น firm อยากจะหุ่นฟิตมากนะครับ ก็เลยกินครับ กิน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 เข้าไป ข้าวจากเคยกินวันละทัพพีก็เพิ่มเป็น2ทัพพีเลยครับเพื่อนๆ กินไปหวังว่าจะตัวใหญ่นะครับ เสือกไม่ใหญ่ครับผมข้ามไปอ้วนเลยนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆผมเกริ่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน่ะไปดูน้ำหนักผมก่อนที่ผมจะออกกำลังกายกันนะครับ ไป
อ่ะนี่นะครับผมจะเป็นน้ำหนักก่อนที่ผมจะเริ่มทำการออกกำลังกาย1 เดือนนะครับ มาอยู่ที่เครื่องชั่งแล้วครับ ชั่งแล้วนะครับ โอ้ยเหี้ย78เย็ด เฮ้ยโคตรเยอะลองคำนวณค่า BMI ดิ เกินมาตรฐาน
ไอ้อ้วน
ต้องลดจริงจังแล้วครับ35 35.5เกือบ36อ่ะ ตีไปเลยตีไป36อ่ะ และนี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นเอวของผมหลังจากที่ผมออกกำลังกายครบ1เดือนนะครับมาดูที่ว่าเอวเราจะเหลือเท่าไหร่อุ้ย ประมาณ31อะ31 32ตอนแรก36
ตอนแรกเท่าไหร่
35.5 เกือบ36อะ
เอ๊
ไอ้สัส เยอะนะไอ้เชี่ยตกใจเนี่ยเอาตีกลมๆเลยเอาประมาณ 31.5 อะ32ก็ได้ปัดไป32เลยซุย4นิ้วนะเฮ้ยไม่ใช่32ด้วยเนี่ยยืดมาเยอะเลยอะไอ้เชี่ย เชี่ยน่ายังตอบเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากที่ผ่านไป1เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาชั่งที่เดิมนะครับเพื่อนๆดูกันว่าจะเหลือกี่กิโล ไอ้เหี้ย เม 71 178นะ สมส่วน เฮ้ย ลงเหลือ71ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับ 1 เดือนของผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนนะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องผมด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าจะไม่พลาดคลิปดีจากผมช่องถาจอห์นสันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเป็นกำลังใจให้คนอยากลดน้ำหนักครับผมสู้ๆครับ
มึงอย่าเก่งดิคนอื่นก็รู้
ปกติ <laughs> อยากมีเส้นเลือดไงเอาไง
คนอื่นก็รู้หมดแล้วมึงเก่งอะ
เฮ้ยไม่มีเหนียงแล้ว แล้วก็ลงมาอินเสิร์ตตัว
เก่งสุดกำลัง
เฮ้ย